สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูแม่ทำไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกแม่ก็จะไป ตัด ก้านมะพร้าวมานะคะ แล้วก็เอาออกมาเฉพาะตรงที่เป็นก้านใบแบบนี้ นี่นะคะเอามาแล้วก็มาเหลาออก ให้เหลือแต่ก้าน ซึ่ง ใบที่ใช้จะเป็นใบที่ไม่ใช่ใบแห้งนะคะ นี่ค่ะก็เหลาออกให้สะอาด แบบนี้ให้เหลือแต่ก้านนะคะ นี่ค่ะเป็นก้านที่ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าก้านที่ใหญ่นะคะ มันจะทำให้แข็ง ไม่เหนียวนะคะ แม่บอกว่าเป็น ก้านที่ดีนะคะที่แม่ชอบก็จะเป็นก้านของมะพร้าวน้ำหอม ขนาดกำลังดี อันนี้แม่ก็ทำใช้เองนะคะทำได้ ไม้กวาดทำได้หลายด้ามเลย นี่นะคะ ในส่วนของ ด้ามของไม้กวาดนะคะก็สามารถหาไม้ ได้ทั่วไปนะคะ นี่ก็จะเป็น ด้ามของไม้ต้นยูคาลิปตัส แล้วก็ในส่วนของ ที่ครอบนะคะก็จะเป็นขวดของน้ำปลาร้านะคะ นี่ก็เป็นขวดที่เราใช้แล้ว แล้วก็นำมาล้างนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนในการ ซื้อไม้กวาดนะคะ เราก็ทำใช้เอง อันนี้แม่ทำได้หลายด้ามเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใคร พอมีเวลาว่างแล้วก็อยากประหยัดรายจ่ายก็ลอง ทำดูนะคะ นี่ก็จะเป็น ก้านใบที่แม่เหลาไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะมาทำ ไม้กวาด เพิ่ม ซึ่ง ไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ เราก็สามารถ นำไปใช้ปัดหยากไย่ได้เป็นอย่างดีนะคะ นี้ ไม้กวาดสามด้าม นี่ค่ะ ขนาดกำลังพอดีนะคะ ไม่หนักเกินไป นี่นะคะ ไม้กวาดของแม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ แน่นอนจริง
ไหนจี